หลอดมันเปื้อน
ได้3 ชิ้นอยู่ในนี้อ่ะ
มีตัว test อีกสีหนึ่ง
ชอช้าง
หลอดมันจะเข้ม
006
คือไซส์ใหญ่นะไม่ใช่แบบว่ามินิ
เอ้ยได้กี่ชิ้นนี่คืออะไร
ได้2 ชิ้นบ้านนันการ์ด
ครีมเขาค่ะ
หล่อเลิศ
ได้3 ชิ้นค่ะ
เลิศสระเอิด
อ่ะมีแก้วอีกอันนึง มีแก้วอีกอันนึงของเซฟาร่าเขาให้มาทำไมไม่รู้เกะกะบ้านไปหมดแล้ว นี่
ยัง
มา
ลิปอีกอันหนึ่งเราไม่มีตัวอย่างเราแกะใหม่
แก้วขายเท่าไหร่
150
อันนี้เก่งอ่ะ
ถูกไปเหรอ
แก้วอันนี้
80 บาท
ได้มาฟรีว่ะ
500
เอามา
ชอช้าง0
ราคาส่ง50เอาคนที่ซื้อของเนอะมันจะได้ไม่จะได้คุ้ม
ชอช้าง06
พี่เก่งขายเท่าไหร่ดี
อันไหน
80 บาท
80 บาท
ยัง
อ่ะ
ชอช้าง07
แกะใหม่ไหมคะ
อันนี้
ขอโทษนะคะ ถ้าแลกเป็น point เราต้องซื้อหลายพันเลยค่ะ
ใช่ใครเอามา80 บาทพอแก้วค่ะ
มีแต่ของคุณบุ๋มส่วนตัว
แก้วมีกี่อันคะ
อันเดียวค่ะเอามา80 บาทพอรหัสคือ
ชอช้าง07
ชอช้าง07นะถ้าใครเอานะคะชอช้าง07ค่ะอ่ะติดรหัสชอช้าง07หน่อยหมด หมดไปถึงว่าหมดแล้วไม่ขายแล้ว อันนี้แบบให้แบบติดไปติดกล่องเล่น
อันนี้สีหนึ่งอ่ะ
ชอช้าง07หมด
ชอ07หมดแล้วค่ะ
ๆชอช้าง07
แต่อีกสีนึงสวยกว่าใช่ปะอีกสีนึงสวยกว่า
อันนี้ชอช้าง07
ไม่รู้แล้วแต่คนชอบ
มันไม่มีนี่
เดี๋ยวจะไปแล้วนะ
แกะเลยแกะเลย อันนี้ เดี๋ยวนะเรามี G-Shock อีกเรือนแล้วก็จะไม่มีนาฬิกาแล้วนะครับ ก่อนไป อันนี้น่ารักนะ อันนี้สีฟ้าเยลลี่นะ
อุ้ยใครอ่ะน้องมิ้น
ชอช้าง07นะชอช้าง07
ชอ07หมดแล้วค่ะ
อันนี้ก็2,001ใช่2,001ครับ สีน้ำเงินนะ
ไม่ต้องแล้ว
พอพาน359ครับ พอพาน359 นะ
คนบอกว่าให้สร้างด้อมไง
น้องอาจจะเป็นคนใน
อันนี้คนในด้อม
มะม่วงมีค่ะจอจาน146 355 บาทค่ะ
พี่ทำไมไปไหนวะจริง
แต่น้องตัดผมสั้นแล้วดูดีขึ้น
06นี่
06
DW 5,600นะครับ
character หายเลย
พอพาน359หมดแล้วค่ะ
พอพาน359หมดค่ะพี่จุ๋ม
นาฬิกาใช่ไหมคะ
หนึ่งเรือนค่ะ
มีหนึ่งเรือน
มันดูเด็กไปต้องไว้ผมยาว
จอจาน146มะม่วงเหรอ
ค่ะ
จริงดูทั่วไปเลย
มะม่วงนะจอจาน146
ดูดิต่างกันมากเลยนะเท่านั้น
เอาอะไรไหม
พิมพ์รักแร้หมดค่ะ
ผมยาวแล้วไม่สวยนะเนาะ
ผมสั้น
เก่งมากเลยค่ะ
จริง
โอเค
คิววันที่คิวชอบไปแล้วนะ
ขอรหัสน้ำแร่
สีน้ำเงินเหรอ
น้ำแร่รหัสคือน้ำแร่01ค่ะ น้ำแร่01 129ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 129 บาทค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มัน ลิงก์กับ Apple Watch ได้แล้วเอ้ยลิงก์กับโทรศัพท์ได้แล้ว
ไม่มันมีบลูทูธ
เมื่อก่อนไม่มีใช่ไหมอ๋อเขาก็คือพัฒนาเรื่อยๆใช่ไหม
ไปแล้ว
แต่รูปทรงเดิม
วันนี้มาช้านิดนึงขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าวุ่นวาย
กับมือถือที่เปิดไม่ติด
อุ๊ย
วุ่นวายกับคนบางคน
คนบางคนที่เกิดเที่ยงคืนนี้
ต้องการอะไร
ไม่ก็คือเหมือนเดือนเกิดมันน่าจะมีอะไรดีๆไงแม่
เกิดใหม่ในร่างเดิม
ต้องผ่านวันเกิดก่อน
ต้องผ่านก่อนใช่พูดถูกเรานี่ให้กำลังใจเก่งนะ
เออเป็นคนให้กำลังใจเก่ง
แล้วเรา
พลังบวก
อุ้ยมีหมาสีดำด้วยเหรอ
ยังไม่ขาย โอเค
อ๋ออ๋อ
Yes
โอเคค่ะ
โอเคครับ
วันนี้ขออนุญาตไปเพราะว่าพรุ่งนี้พี่พีในนี่เนาะ
พรุ่งนี้ทำงานเช้าครับ
นี่กางเกงคุณบุ๋มปะ
ใช่
เกิดใหม่ในร่างเดิม
น้ำแร่มีโปรไหม
น้ำแร่ไม่มีโปรค่ะ
ไม่มีโปรครับน้ำแร่ เราไปแล้วนะ เดี๋ยวว่างๆจะมาใหม่ครับ
ใช่
ไปดูละครกัน
อยากรู้ว่าเป็นยังไงทำไมมันมาเป็นแบบเนี้ย
ก็มาเป็นซองไงข้างในถูกเหรอ
เอาเราซื้อทำไม
ก็เห็นมันเป็นรุ่นใหม่ น่าจะเข้มข้น
ดึกแล้วฝันดีครับ ทุกคน4 ทุ่ม 10 นาที
ปัดแก้มแย่มากวันเนี้ยปัดแก้มอะไรก็ไม่รู้
พอดี
เหมือนกันค่ะ
ว่าไหม
ทุกคนแต่งหน้าแย่หมดเลยนะ
อ่อนเอง
เละเทะไปหมดวันเนี้ย
แม่
แม่หนู bye bye ทุกคนเลยเราจะไปแล้ว
ไม่ ทำอะไรเลยลิปก็ขี้เกียจมันเหนื่อย
แม่แต่แม่บล็อกตานะ งง
ฉันเพิ่งไปทาที่เซฟล่า